สวัสดีครับวันนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกseed seed ที่เราจะไปเจอ ปราสาททะเลทรายนะครับ ก็ ทำตามผมเลยนะครับ ขีดเก้าเก้าเก้าศูนย์นะครับ แล้ว เราก็เข้าไปกันเลยครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับจะเห็นเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีมันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นดินแดนทะเลทรายแล้วก็ เป็นดินแดน ต้นไม้อับชื้นนะครับ แล้วก็เป็นดินแดนธรรมดานะครับ มีหัวฟักทองตั้งเยอะนะครับ แล้วก็มี บ่อน้ำพิเศษนะครับ บ่อน้ำพิเศษ อันนี้ผมเจอเองครับ โดยการทำมั่วนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็บินมาตรงนี้ เราจะพบกับ นี่ครับ ปราสาท ปราสาททะเลทรายครับ แล้วก็จะมีลาวาตรงนี้ครับ ลาวาเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ แต่เหมือนจะเป็นรูปตัว โอ้หรือเปล่า ไปอ่ะ นี่นะครับชินี่ซีดนะครับ ผมยังสำรวจไม่ทั่วนะครับ ไม่รู้ว่ามีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรือเปล่าก็ไปสำรวจกันเองได้นะครับ นี่ครับ เราเข้าไปกัน นี่ครับ เราก็จะมีสมบัตินะครับ จะมีเพชรมีอะไรมากมายนะครับ จะมีเนื้อซอมบี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับว่าซากศพของฟา อะไรฟาโรห์นะครับ เหมือนจะเป็นซากศพนะครับ ซากศพของคนที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเอาของของเขามาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมลงมาแล้วเผลอเหยียบ แล้วเผลอเหยียบแผ่นแล้วก็ มันก็จะระเบิดครับ ถ้าเผลอเหยียบแผ่นมันก็จะระเบิด เพราะฉะนั้นผมจะไม่เหยียบนะครับ ไม่อยากระเบิดตู้มนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้อันนี้เป็นเอาตัวรอดนะครับ ไปสำรวจกันต่อเลยครับ ไปแล้ว ตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็เป็นทะเลทรายเฉยๆ แล้วก็ ถ้าคุณอยากสร้างบ้านในทะเลทราย คุณก็สามารถมาหาน้ำได้ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็นหลุมนะครับ คุณสามารถสร้างบ้านได้ ตรงนี้จะเป็นเชิงเขาเนาะ จะเป็นแบบ เป็นเขาขึ้นไปนะครับ ยังไม่เจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์เลยนะครับ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะให้มันแจ้งเตือนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย